กราบสวัสดียามค่ำครับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมชะตากรรมเกิดแก่เจ็บตายที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ วันนี้เดินทางทั้งวัน นะครับตอนเช้าก็นั่งรถตู้จากจังหวัดนครศรีธรรมราช มาทำภารกิจ ที่กรุงเทพมหานคร นะครับตอนนี้ก็เดินทางกลับ ก็แวะข้างทาง ส่งเสียงให้กำลังใจพี่น้องประชาชนคนที่ยังรัก และศรัทธากัน ไม่ว่ากระผมจะอยู่ในภาวะใด พี่น้องประชาชนก็ยังให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ดังนั้นการทักทายให้กำลังใจแก่กันและกัน เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับให้ดูนาฬิกาหน่อย ไอ้นี่นาฬิกาเพื่อนของจริง นาฬิกาเพื่อนของจริงครับเพื่อนให้มา พี่ทูล พี่ทูลแกเป็นพ่อค้าหมูอยู่ที่ บ้านนิคม อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตอนนั้นแกก็ ขับรถรับจ้าง เคยทุกยางพาราให้คุณแม่ผม เคยคลุกคลีกันมายาวนานและผมก็ออกจากที่นั่น แกก็มาเห็นในคลิปและติดตามเป็น เอฟ ซี ก็เลยมีความรักชอบพอกัน ยกนาฬิกาให้หนึ่งเรือนราโด ขอบคุณพี่ทูลเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ส่งเสียงสั้นๆมันมืดหน่อยข้างทางนี่นะครับ มืดหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับ วันนี้มันมีเรื่องนะครับ นายกอบต นายกอบต ร่วมกับ เลขาธิการนายกอบต พูดอย่างนี้ดีกว่าเขาไม่คว้อง มันจะเลือกตั้งอยู่แล้ว เลขาธิการนายกอบตคนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคด้วย หัวหน้าพรรครวมไทยทำลายชาติ กล้าบังอาจ นำภาษีของพี่น้องประชาชน นำเวลาของราชการ อ้างว่าไปตรวจงาน ไอ้ตรวจงานก็ตรวจนั่นแหละ แต่เป้าหมายหลักเนี่ย เพื่อที่จะไปสร้าง พลัง ทางการเมืองในท้องที่นั้นๆมันดีครับเพราะว่าเลขาธิการ อบตคนนี้เป็นหัวหน้าพรรคด้วยมันดี เพราะนักการเมืองต้องหาเสียง แต่สิ่งที่กับปรีก็คือใช้ภาษีประชาชนปนเปกันเข้าไป ไม่อับอายคว้าดิน เอาเปรียบคู่ต่อสู้ ความรู้มากมาย อดีตก็เป็นสส อดีตก็เป็นผู้พิพากษา เพราะฉะนั้นความรู้ปริญญาบัตรต่างๆเนี่ยมันไม่สำคัญ มันไม่มีคุณค่าอะไรถ้าผู้นั้น มันไม่มีจิตใจทรนงตรงต่อประชาชน ใช้เครื่องบินหลวงรถหลวงเจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกขยันจะเป็นจะตายออกไปกับนายกอบต ไปเชียงใหม่ไปเจอประชาชนเอาดอกไม้เน่ามาให้ มันต้องเอา ดอกไม้จันทร์โน่นมาให้ไอ้สองคนนี้ ผมไม่อยากจะพูด ก้าวร้าวเช่นนี้เลย แต่ว่ามีความจำเป็นจะต้องให้พี่น้องประชาชนประชาชนได้เห็น ถึงความเป็นไปความไม่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม ของผู้นำรัฐบาลผู้นำอบต ที่จะต่อยอดความชั่วไปอีกสองปี แย่มากๆครับ ป้าที่ราชบุรี ก็ขอแสดงความยินดีกับป้า ที่ลงสมัครผู้แทน เราต้องเอาคนเช่นนี้แหละครับสมัครผู้แทน คนที่กล้าสู้อยู่แถวหน้าประชาชนกล้าตายแทนประชาชน เอาคนลักษณะนี้ แม้เขาไม่มี ความรู้ระดับปริญญาเป็นมหาบัณฑิต มาเรียนเอาได้ ของเหล่านี้เรียนเอาได้ แต่สิ่งที่เรียนไม่ได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากจิตใจบริสุทธิ์ยุติธรรมก็คือคุณธรรมในดวงใจ มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนต้องหมักหมมสร้างสม ว่าต้องการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเท่านั้น ดังนั้นยินดีกับป้า ที่มาสมัครผู้แทน จะได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าและก็ทุกชนชั้น สุดยอดครับคุณป้า เจ้าหน้าที่อายป้าบ้างไหม ผู้หญิงชราอาสิบอายุเกือบเจ็ดสิบ ไปหิ้วปีกไปปิดปาก ยิ่งกว่า ผู้หญิงคนนี้ เป็นอาชญากรอาชญากรรมร้ายแรง นี่คือข้าราชการในระบบประยุทธ์ ซึ่งมันกลัวประยุทธ์จนหัวหดยอมทรยศประชาชน คนที่จ่ายเงินเดือน ไม่ไหวนะครับข้าราชการทบทวนใหม่ได้ครับ ท่านจะต้องมีจิตสำนึก นะครับ ไม่ใช่ว่าคิดแต่ปกป้องหม้อข้าวตัวเอง สมมุติว่า ไม่ทำร้าย ป้าในวันนั้น สมมติประยุทธ์มันจะย้าย ย้ายไปอยู่ที่ไหนเงินเดือนก็เท่าเดิม ช่างหัวมัน แต่เพราะข้าราชการเนี่ยมันมีทำเลทอง บางแห่งมันไม่มีรายได้ลำไพ่พิเศษก็เลยไม่อยากไป ต้องการอยู่ในทำเลทอง เมื่อต้องการอยู่ในทำเลทองก็ต้องสนองนาย แม้จะทำผิดกฎหมายผิดคุณธรรม นี่แหละครับนี่คือความตกต่ำของข้าราชการ นะครับถ้าข้าราชการทั้งหลายยืนให้แข็ง ไอ้หน้าไหนมันก็ไม่กล้าย้ายหรอกครับย้ายสังคมก็จะรุมประชาทัณฑ์มันเอง นะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณป้าด้วยขอให้ได้เข้าสภา นะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง ตอนนี้ วาระการยุบสภาประกาศแล้วไม่รู้ประกาศจริงประกาศเท็จวันที่ยี่สิบ ได้ข่าวว่าอย่างนั้น แต่ ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น การแย่งชิงอำนาจ เพื่อจะเข้าไปเป็นรัฐบาลต่อไป วิชามารมากมาย งัดออกมา แทนที่ปล่อยให้ประเทศชาติแทนที่จะปล่อยให้ประเทศชาติประชาธิปไตย มันเดินไปตามปกติ มันไม่ต้องมีความปริแยกในประเทศก็ไม่ มันพยายามสร้างอาเพศเริ่มมาจากกกต.จะไปนับรวมกับคนต่างด้าว ว่าเป็นประชากรหรือไม่ ทั้งที่มันตัดสินใจได้คนที่มาจากกกต.คนที่มาเป็นกกต.ล้วนแต่เป็นข้าราชการใหญ่เชี่ยวชาญกฎหมายเชี่ยวชาญการปกครอง อย่างมากมาย แต่มันเสือกทำศรีธนญชัยต้องส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ และตอนนี้ มีการฟ้องศาล ว่ากกต.แบ่งเขต ไม่ถูกต้องผิดกฎหมาย ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับ บางทีมันอาจจะทำให้การเลือกตั้งขยับเคลื่อนเคลื่อนไป ไม่ตรงเป้าหมาย และไอ้คนที่ไปร้อง มันก็อยู่ฝั่งเดียวกัน กับหัวหน้าเผด็จการแม้ว่าคนละพรรค ดังนั้น พอร้องพอมีเรื่องมีราว การเลือกตั้งมันอาจจะเดินต่อไปด้วยยากลำบาก พอการเลือกตั้งสะดุด นายประยุทธ์ก็จะรักษาการนายกไปเรื่อยๆเข้าทางมันเลย ดังนั้นนะครับ ความผิดทั้งหลายทั้งพวงนี้ชี้ไปที่ประยุทธ์ ไม่ต้องชี้ไปยังกกต.เพราะกกต.มันตั้งมาจากคสช.
ดังนั้นเนี่ยมันก็สอพลอสมรู้ร่วมคิด ลากยาวก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนจับจ้องมองอย่างใกล้ชิด แต่เอาเถอะครับ ไม่ว่ามันจะบิดพลิ้วยังไง พี่น้องประชาชนคนไทยคงไม่ยินยอม คงไม่ทนตรอมใจต่อไปอีกแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ฝ่ายคุมอำนาจ จงเกรงใจประชาชน เพราะประชาชนไม่เหมือนต้นปีห้าเจ็ดแล้วจะบอกให้ ปีห้าเจ็ดก่อนยึดอำนาจบริบทประชาชนเป็นอีกอย่าง วันนี้ก็เป็นอีกอย่าง อย่าย่ามใจ ผู้มีอำนาจทั้งหลาย ให้ประเทศไทยมันเดินไปตามปกติให้ประชาธิปไตยมันค่อยๆพัฒนาด้วยตัวมันเอง ไม่ใช่ว่าพอทำอะไรไม่ถูกใจไอ้เสงเคงชาติชั่วมึงออกมายึดอำนาจ ยึดแล้วมึงทำเหี้ยอะไร ประเทศสุขสงบไหมคืนความสุขอย่างแท้จริงไหมปฏิรูปแท้จริงไหม เพราะฉะนั้นพวกมึงไม่ต้องเฉยไฉประชาชน เขาจะไม่ทนอีกแล้ว ก็ขอแสดงความยินดี กับสรัญวุฒิสรัญเกต ถูกต้องหรือเปล่าไม่ทราบ ผมทำแม่งทำแม่งตั้งแต่วันที่ไปประชุมเขาใหญ่เมื่อปีที่แล้ว ฝ่ายค้านพบประชาชนเนี่ยคนอื่นเขาไปนั่งบนเวทีหมด แต่สรัญวุฒิไม่ยอมขึ้นบนเวที ผมว่านี่มันมันแปลกๆอยู่นะ ผมก็ไม่ไว้วางใจหรอกมันด่าประยุทธ์ก็จริงแต่ใจไม่รู้คิดอะไร ขอเวลาท่านเสรีไปอภิปรายในสภาชูรูปหราพลตำรวจเอกเสรีสนับสนุนเป็นนายก พลตำรวจเอกเสรีก็ดีใจนึกว่าจะได้คนเก่งเข้ามาแต่ที่ไหนได้ มันไปซบกับคนที่มันด่า ผมก็ไม่ว่าแหละครับปัญญาของคนมันไม่เท่ากัน อย่าไปถือสาหาความ ถือว่าเป็นเวรกรรมของเขาและพี่น้องประชาชนจะสั่งสอน ถอนรากถอนโคนมันเอง เอาแค่นั้นแหละครับสบายใจดี ทีนี้เมื่อคืน ผมได้ฟังหมอชลน่าน ได้อธิบาย เรื่องว่ามีความจำเป็นจะต้องแลนสไลด์สามร้อยสิบที่นั่งขึ้น หรืออย่างน้อยสามร้อย ผมได้ฟังคร่าวๆถึงความจำเป็นที่ต้องพูดอย่างนั้น ขอบคุณหมอชลน่านขอบคุณหมอ พรรคเพื่อไทยขอบคุณคณะพรรคเพื่อไทย ที่สามารถสบประมาท คำดูถูกดูแคลนของจตุพรได้ จตุพรบอกว่าถ้าแน่จริง ประกาศออกมาสิ ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐป้อม ตอนนี้ พรรคเพื่อไทยประกาศชัดเจน ให้ได้อย่างนี้สิครับ แล้วประชาชนจะตอบรับสนับสนุน ไม่ต้องไปกักป้อมมันมีดีอะไร มันก็สันดานเดียวกับ ประยุทธ์นั่นละ อยู่ในรัฐบาลประยุทธ์ ถ้าป้อมมีความบริสุทธิ์คิดแตกต่างจากประยุทธ์ มันก็จะต้องย่อมมีความขัดแย้งในการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่มี ไปในทิศทางเดียวกันหมด แทนที่จะคอยกระตุกขาประยุทธ์ว่าเฮ้ย มึงเข้ามาปฏิรูปนะเว้ย นี่มึงไม่ได้ปฏิรูป มึงอย่าลุกแก่อำนาจกูเป็นรุ่นพี่มึงนะเว้ย ป้อมเคยพูดบ้างไหม เราต้องดูตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะมาอ้างว่าจะเข้ามาสร้างความปรองดองปรองดองหายหัวอะไรไม่ต้องอ้างหรอกป้อมเหมย อยู่กับประยุทธ์มาแปดปีทำไมไม่คิดปรองดองจะมาเป็นมาตายตอนนี้ ไม่ต้องมาแกล้งสร้างภาพ ขอบคุณหมอชลน่าน คณะพรรคเพื่อไทยที่ตัดมันออกไป เสรีรวมไทย ก้าวไกลไทยสร้างไทยประชาชาติ มากมายก่ายกองอยู่แล้วอย่าไปสนใจพวกนั้น อย่าไปสนใจพรรค ทหารจำแรง อย่างที่ก้าวไกลเขาว่าอย่าให้ราคาเพราะมันไม่มีราคา นี่แหละครับผม ดังนั้นหมอชลน่านบอกว่า ถ้าได้มาแค่สองร้อยห้าสิบ ถ้าได้มาแค่สองร้อยห้าสิบ อาจจะยังจัดตั้งรัฐบาลลำบากมันจะยุ่งยากกับไอ้สวสพสวเห็บหมา มันจะไปยุ่งยากมันจะไปติดกึกติดกักตรงนั้น มันอาจจะเลือกนายกไม่ได้พอเลือกนายกไม่ได้ประยุทธ์มันก็รักษาการยาว มันก็ใช้ภาษียาว คนที่ลำบากตรากตรำก็คือพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง หมอชลน่านบอกว่าต้องสามร้อยขึ้นสามร้อยสิบ ขอให้เป็นเช่นนั้น ขอให้พี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวเหนือพี่น้องชาวเสื้อแดง จงเป็นร่วมแรงร่วมใจผลักให้เพื่อไทยเขาแลนสไลด์ไป จอมพลใส่เสื้อเสรีรวมไทย ทำไมไม่บอกให้เสรีรวมไทยแลนสไลด์ผมก็อยากให้เสรีรวมไทยแลนสไลด์ อยากให้ท่านเสรีเป็นนายก แต่ต้องมาดูตัวเองด้วยสิครับเราเป็นพรรคตั้งใหม่ เป็นพรรคเล็ก พูดให้ตาย มันก็ไล่ไม่ได้ เสรีรวมไทยขอสักสามสี่สิบที่นั่ง ก็สุดยอดแล้ว นะครับดังนั้นในฐานะที่เพื่อไทยเขาเป็นพรรคหลัก ก็ขอให้ทุ่มเท เอฟ ซี ของเพื่อไทยทั้งหลายทุ่มเทกันเข้าไป พี่น้องเสื้อแดงที่เคยกินแหนงแกงใจ ที่เคยกินแหนงแข็งใจ ก็กลับมาทุ่มเทให้เขา เพราะครั้งนี้ เป็นศึกชิงเมือง อย่าให้เมือง ตกไปอยู่ในมือโจร ตกไปอยู่ในมือเผด็จการ ต้องอย่างนี้ครับพี่น้องสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และคุณหมอชลน่านบอกว่า พลังเงียบ คนที่ไม่เคยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นพลังสำคัญที่สุดในครั้งนี้ ดังนั้นผมขอกราบปิงวอนกราบขอความกรุณาพี่น้อง ผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ใช้เสียงครั้งนี้ท่านจะนอนนิ่งๆไม่ได้แล้วครับ ถ้าท่านนอนนิ่งๆ ประเทศมันก็จะไม่นิ่งนะครับมันจะดิ่งเหว เรา ประชาชนในชาติก็จะดิ่งเหวไปด้วย นี่แหละครับที่ผมมา ส่งเสียงให้กำลังใจ เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ ประยุทธ์แพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้ก้าวไกลเขาบอกมาแล้วว่าจะต้องไล่ล่าเอาประยุทธ์และคณะ ซึ่งมีความผิดพลาดอย่างมากมายมาเข้าคุก และก็จะเข้าจริงๆด้วย เขามีความผิดพลาดอย่างฉกาจฉกรรจ์ สิ่งเหล่านี้ ประยุทธ์และองคาพยพจำเป็นจะต้องเกาะอำนาจไว้ให้นานที่สุด ดังนั้น ถ้าพี่น้อง อดทนจนถึงที่สุดแล้ว ว่าแปดปี ที่ประเทศเสื่อมสุดประยุทธ์จงพอ เราจะขอออกไปเลือกตั้ง ส่งเสียงดังๆแสดงพลังเลือกวังประชาธิปไตย ถ้าพี่น้องประชาชนตะโกนกันเช่นนี้มั่นใจว่าชัยชนะจะกลับมาสู่พี่น้องประชาชน อย่างแน่นอน นะครับ ผมก็พูดไม่ละเอียดอะไรมากหรอกครับไม่ใช่นักวิชาการอะไรมาให้กำลังใจ นะครับว่าเราจะต้องพร้อมเพรียงใจและถ้าเป็นไปได้ ผมจะไปช่วยปลุกระดมโหมโรงทั่วประเทศ ให้พี่น้องประชาชนคนที่นอนหลับทับสิบ ให้พี่น้องประชาชนคนที่ยังไม่รู้อะไรมากถึงการบ้านการเมือง ให้ได้มาสนใจการบ้านการเมืองว่ามันเป็นเรื่องของประชาชน ไม่ใช่เป็นเรื่องของนักการเมือง ถ้าปล่อยให้เป็นนักเป็นเรื่องของนักการเมืองนักการเมืองมันจะร่วมมือกับข้าราชการกินเมือง พี่น้องประชาชนกว่าจะได้ใช้สักบาท กว่าจะได้ รับประทานอาหารในแต่ละมื้อ ต้องยื้อแย่งแข่งขัน ประกอบอาชีพนานาสารพัน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากว่าจะได้เงินมาสักบาทหยาดเหงื่อท่วมตัว แต่พวกคนชั่ว ใช้หยาดเหงื่อของพี่น้องประชาชนละลายไปรายวัน อย่างไม่กลัวบาปกรรม น่าอับอายเป็นอย่างยิ่ง บาปหนักเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนอย่าอยู่นิ่งๆอย่าถือว่าการเมืองธุระไม่ใช่ เราจะล้มละลายโดยไม่รู้ตัว นะครับคืนนี้ก็ให้กำลังใจกันแค่นี้เดินทางต่อตอนนี้อยู่จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ก็มีเสรีรวมไทย ฝากไปด้วยครับพี่น้อง ถ้าไม่เลือกผู้สมัครก็เลือกพรรค แต่ถ้าเป็นไปได้เลือกทั้งพรรคทั้งผู้สมัคร ผู้สมัครเสรีรวมไทย ก็ให้ขยันขันแข็งกันหน่อยนะครับ รอแต่ท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีจะมาช่วย ท่านก็ไม่มีเวลามาช่วยแหละครับเพราะว่าสี่ร้อยเขต ถ้าเดินกันวันละเขต มันก็ปีกว่าไปแล้วสี่ร้อยวัน ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องช่วยตัวเองเอานโยบายพรรคไปขายชูท่านเสรีปราบโกงปราบทุจริตปราบยาเสพติดปราบอันธพาล นี่แหละครับ ขอให้พี่น้องประชาชนคนเพชรบุรีต้อนรับพรรคเสรีรวมไทยควักควายประชาธิปไตยทุกพรรคด้วยครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ